น่าเดี๋ยว วันนี้ ซื้อปั๊มลมใหม่นะครับเนื่องจากปั๊มลม ตัว ตัวเก่าญี่ปุ่นตอนนั้นมอเตอร์เดสมอเล่ไปแล้วครับ ก็เลยต้องซื้อใหม่ อ่าเป็นตัวนี้นะครับ เขาเรียกรุ่นไหนวิกเตอร์ป่ะ เนี่ย เอาเป็นสายพาน สายพานร่องเดียวนะครับ มอเตอร์ มอเตอร์สามแรง รอบสองพันแปดร้อย อ่า อันนี้คืออะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็เป็นถังลมใหม่นะครับราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันสองปีนะ อันนี้ผมสั่งจาก อ่า